สวัสดีครับวันนี้หมารวยพามาตามในทางพอลี่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นฝันดีดีพี่น้องฝันล่าสุดเมื่อคืนฝันขึ้นหวยออกเนาะบอกว่า มีคนเอาเด็กน้อยมาให้นะครับเพิ่นฝันแบบใดก็ลองไปติดตามเพิ่นมั่นใจว่าจะเป็นโชคนะครับโชคใหญ่พร้อมลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพอลี่ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับมาตามพอลี่โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับได้ยินว่าพอลี่ฝันมาอีกทีหนึ่งเนาะ
ฝันไม่แต่อยู่เลขตัวเก่าว่ามันสิอยู่ในความฝันแบบใดเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังครับ
แต่ว่า อืม
ฝันแรกนี่ พอยี่นี่ฝันว่า งูคือจังมันหนีตาย แล่น ออกจากป่ามาเข้าหน้าบ้านเข้าหน้าบ้านแล้วแล่นไปหลบลี้ตายอยู่แต่บ้าน ตอนมันเข้าสิเข้าไปนั่นไข่มันหลุดออกจากก้นมัน สองหน่วย แล้วมันก็เลยแตกแตกแล้วเป็นงูน้อย พอยังรีว่าสิขามัน บัดเสียตีสิขามันอีหลีพัน ย่างไปใกล้ๆมันตอนยกหัวขึ้นแล้วก็ตอนงอกงอกงอกใส่สิแหม
อ่า
ก็เลยมีความสงสารเหลือตน ก็เลยเอาอัน ปุ้งเต่าน่ะกวดกวดใส่เอาไปให้แม่มันแม่มันนอนอยู่หม้องหน้าเตาแก๊สพอยังรี บัดนี้ฝันที่สอง ฝันที่สองนี่ก็ เป็นฝันเกี่ยวกับรองเท้า ว่าได้แบกหญ้าให้บี้ แบกออกมา เขาผัดผ้ากันหัวขวน ว่ามันเขาหัวขวนอีหยังก็เลยเหลียวเบิ่งขึ้นเบิ่งเขาแล้วก็เหลียวเบิ่งเบิ่งขาเจ้าของ ผัดแม่นเท่าหลงใส่รองเท้าผู้อื่นข้างหนึ่ง ก็เลยว่าคิดว่ามันยังยังแม่นอยู่เลขตัวเก่าได้สองฝันนี่
เขาบอก
บัด
เขาบอกสองหาแม่นวะ
ฮะ
เขาบอกเบอร์สองหาแม่นวะ
เบอร์สองหากระซ้างพอยังรีมักตัวเดียวมิ
เออ
เออ
เขาบอกฟังนำตัวนะว่าจบตัวเรียกเยอะอย่าอย่าบอกขางของเด้
เออเพิ่นมักอยู่ เออบ่บ่เข้าข้าง
มันต้องบอกมันต้องคอยเบิดนะนะแต่ว่ามีสองหาก็ต้องบอกสองหานำนะครับ
คือว่า ในอันความฝันนั่น
อ่าอ่า
อีบีว่าเอาพอยังรีเจ้าคือใส่รองเท้าอันข่อยได้ รองเท้าของข่อยมันเบอร์ยี่สิบห้านี่คันเปรียบเทียบใส่เลขตัวเดียวมันเท่ากับเบอร์แปดมันว่า
เออ
แล้วบัดนี้ฝันที่สามฝันมื้อคืนนี่ ฝันมื้อคืนนี่คิดว่าสิเป็นโชคกว่าทุกฝันสิ
อืมอืม
มาแต่การแต่มันนี่ลงอยู่เลขตัวเดียวกัน ฝันว่า มีคนเอาเด็กน้อยมาขายให้ เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยผู้หญิงขาวหน้าตาดี นี่คือกล้าถิ่มกล้าปล่อยคือกล้า เอาลูกมาขายจังซี่ซั่นเด้ก็คิดอยู่เด้มันเว้าเล่นคือเว้าอีหลีซั่นเด้ เอามาขายให้ แล้วห้วยคือบ่ทันได้มีเงินเนาะบัดนี้มีเงินเอาหลายปานใดเนาะบัดนี้ จะเอาไปโลดพะเยลี่ เจ้าฮักเด็กน้อยอยู่แล้วเงินนั่นจะค่อยว่ากันทีหลังจะเอาโลด มันแม่มันบ่มีปัญญาเลี้ยงหรอก นั่นความหมาย
อืม
แล้วบัดนี้เอาไปก็เลยเอาเขาไปนอนนำในมุ้งพุ่นเด้
อ่า
เอาไปนอนนำในมุ้ง มันก็บ่แอวบ่หยังเด้ล่ะ เลยถอดเสื้อผ้ามันออกเอาแป้งทาแป้อีหลาคือขาวงามแท้ เมื่อเมื่อตายสิทาแป้งให้ก็ทาแป้งให้ก็แบกใส่บ่ามันก็ยิ้มหัวใส่ซื่อๆอ้าว บัดนี้อันพี่น้องอันยายตุ๋ยเลยว่า เพิ่นว่าได้ยินว่าได้เด็กน้อยมาเพิ่นเลยสิมาเบิ่งนำ แม่ยายถอสิมาเบิ่งนำเอิ้นใส่ยายตุ๋ยนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยไปไปไปบ่อยากให้ผู้ใดมาเห็นนำหรอก พอเว้าส่ำนั้นเจ้าของเลยหูเมียขึ้น
อืม
ได้ได้เป็นลูกผู้หญิงนี่
ครับ
ได้เป็นเด็กน้อยผู้หญิง ถอดเสื้อผ้ามันออกว่าอย่ามันเหม็นหน้าก็เลยเอาแป้งทาให้มันขาวทาเข้าไปเลยจักแม่นแป้งจักแม่นสีคนอันเดียวกันเลย
อืมครับ
มันขาวงาม
เด็กน้อยทารกเนาะ
แม่นแม่น นี่ในฝันว่าได้เด็กน้อย เจ้าของอุ้มแบกใส่บ่าทางซ้ายนี่ล่ะ
อืม
คิดว่าต้องแม่น เก้าหนึ่งแน่นอน
เก้าหนึ่งสี่หนึ่งสี่
เออก็ตีชี้หนึ่งแล้ว
<chuckles> ตีคือ
แต่ว่ามันแต่ว่ามันมีปัญหาว่า
เขาเรียกบ้านเด้อเขาก็เรียกบ้านเด้อ อ่า
งูกับเข้าบ้าน
เออ
แล้วก็เด็กน้อย
เขาเรียกบ้านก็เนาะ
เจ้าของเขามาขายให้นี่ก็
มันก็มีสิบสี่กับสิบเก้า
เอาเขาไปนอนในมุ้งในบ้านพุ่นแหม
อืม
ก็คิดอยู่เด้ว่าเอ๊ะคือมันมันสิแม่นเลขบ้าน
เลขบ้านต้นเนาะ
หนึ่ง
ฮะ
มันเข้าไปนอนใน
เก้าสี่
แต่ว่าใจเจ้าของนี่ได้แบกเด็กน้อยใส่บ่าคักๆมันสิแม่นเก้าหนึ่งแท้ๆ
อืมสาม อืม เอาก็ตามความมักเพิ่นเนาะ
อืม
ก็บ่ขัดเฮาตัดได้นี่ก็ถือว่ามีดอก
อ่า
อ่า
เพราะว่าเด็กน้อยเขาบ้านเนาะมันตีเนาะ
อืม
ที่หนึ่งเก้าคือพอดีว่าเนาะ
เป็นเรื่องโชคเด้นี่เพราะว่า
เออหนึ่งสี่
เออ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
ได้เด็ก
สี่
อืม
น้อยได้เด็กบ่เด็กน้อยนี่หมายถึงความบริสุทธิ์ยังตั๋วยัง
ผู้เฒ่าก็เด็กน้อยเก้าสี่ตัดเอาเนาะ
หนึ่งสี่
ยังตั๋วยังหลอกยังโกหกบ่เป็น
อืมสองห้าตัวหนึ่งฮะ อืม
หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่สองห้า
อืมสองห้าคือเลขงวดหันเนาะเป็นตัวเนาะ
หนึ่งเก้าหนึ่งสี่
อืม
จนว่าเงินปุ่นแล้วเอาแม่เขาคือกล่าวมาขายให้
มา ตัวเดียวที่ยังมักคือเก่าหนึ่งบ่พอดี
แมนแมนครับแมนตัวเดียวนั่นละ
อืม ว่าให้มาเลือกกับตีสิบสี่แล้วพันนี้ น่าไม่ตีละ
มัน มาตั้งสิบเก้า
ไอ้สามตัวเก้าหนึ่งสี่แล้วล่ะ เออเป็น
เก้า
ได้แบก
สี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าก็ได้
หนึ่งสี่ กับบ้านเลขที่ทั้งสามตัว
แบกใส่บ้า
เออแม่น
ยังคิดดีใจโฮบๆอยู่แม่นกูคือได้อั่น ลูกสาวหลานสาวเป็นสาหักป่านนี้แม่นบ่นอ
อืมให้กูว่าเด้อ
ยังคิดอยู่เด้เขาคือกล้าเอามาขายให้ซั่นนี่
ครับ
ตื่นมาบ้านแม่นอีหลีไว้หามัน
สี่สามไปมัก
<laughs> กูคือสิได้อั่น
แต่แต่เนาะ
เด็กน้อยมากวนแต่น้อบัดนี้
โลกยังไงบ่สี่สาม
อันนี้สี่สามมันจะ
นี่เด้อ หรือว่าพี่น้องตัดเอาเลยเนาะ
บ่เอา
อ่าตรงแม่นโชคอันนี้คัก
เอออันนี้เขามูลวะ
ๆเอออันนี้คักก็มู่ย้ำตัวเดียวพร้อม
อืมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนฝันพอลี่ฝันว่าคนเอาหน่อยๆมาขายให้เนาะแต่ว่าเบ้า เบ้าเงินเขาเบ้าเงินนะครับ
เขาเอาเงิน
ก็เลยเอาเขาบ้านไปนอนในมุ้งน้ำนะครับทาแป้งให้ขาวยุ่นพูนว่าสีงามปัดแป้งเลยว่าแต่สีแป้งสีเล็กน้อยสีคือกันเบิดนะญาติเล็กน้อยเหี่ยวใส่บอลเหี่ยวใส่สิผาเหม็นเนาะ
ครับ
ก็เลย เอาเขาทาแป้งนะครับกับเสบากันว่าก็เลยว่าพูดเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเลยตีเก่านึง แต่ว่าก็มีสามฝันส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับ ฝันแรกเกี่ยวกับบ้านเนาะงูเข้าบ้านเนาะ
ครับฝันแรกเกี่ยวกับงูเข้าบ้าน
กับบ้าน กับบ้านเลขที่เก้าหนึ่งเก้าสี่หมู่สามด้วยนะครับ
ครับ
ก็เลยว่ามักหนึ่งเก้านะครับมาเลยว่าเออเด็กน้อยอุ้มเด็กน้อยได้เด็กน้อยสิบสี่เนาะมีตีเนาะ
ค่ะ
ได้ก็อยู่เลขบ้านเราไปก็เอาเก้าสี่นำเนาะครับตัดให้เบิดส่วนเลขเกิบเขาบอกว่าเบอร์ยี่สิบห้าก็เอามาใส่คือเก่า
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกเนาะนะครับเป็นเลขตัวเดียวกันหนาลงอยู่
แต่ว่าพญาเลี้ยวมักเก่าหนึ่งคือเก่า
อ่ะบ่ได้มาแบบก็เรียกเอาเด้อนะครับพอดีใจเดียวมาครั้งเดียวใจเดียวสิบเก้าเด้อนะครับเก้าหนึ่งสิบเก้าบ่ มาเก้าหนึ่งบ่
เอาเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
เปลี่ยนไหมบ่
มันบ่ไปเปลี่ยนนี่เก้าหนึ่งนี่
ให้เขาเจ้ากลับเอาพุ่น
อืม อ่ะกลับเอาเด้อนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเด้อนะครับช่วงๆมันๆในทางพอลี่เด้อนะครับ อืม
แต่ว่าขันมักอีหลีมาสองตัวอยู่เกี่ยวกับงู
เป็นสิบเก้าจ้ะ
อืม
งูนั่นมันนี่เป็นสองหนึ่งอยู่เด้
อืม
มักเก้าหนึ่งกับสองหนึ่งเท่านั้น
อืม
สองหนึ่งบ่มีดอก
ตอนนึงก็ลงให้แล้วเอาลงให้แล้วมั้ย
เอ๊ะสองหนึ่งจ้ะ
เออฮะเรามักยังมักสิบสองเนาะ งูสองตัวมักสิบสองเนาะ อืม
งูสองตัวงูน้อยซั่นแหม
อืมฝันแรกเนาะนี่เนาะ
แม่น ได้เอาส่วนไปให้แม่มันอยู่หน้าเตาแก๊ส
นี่ฝันแรกเด้อนะครับ
งูน้อยที่มันแตกออกมาจากไข่ใหม่ๆเลยสองตัว
อืม
นี่สิคันบ่แม่นเก้าหนึ่งก็สิแม่นสองหนึ่งเท่านั้น
อืม
ที่ตีไว้นะ
ฝันแรกเนาะ ก็เลยเพิ่มพูดบางแห่งกับโมคือเก่าหนึ่งกับสิบ กับสิบสองนี่แหละ
ครับ
อืม ก็กลับมาด้วยนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะนะครับเพราะว่า เขียนตามบาลีก็เลยเขียนหนึ่งเก้าเนาะลืม พอเราบอกเก้าหนึ่งเอาก็ตามนี้พี่น้อง ซื้อเลยว่ากลับอย่าซื้อเด้อนะครับเสียดายเงิน <laughs> อีหลีเด้นะเพราะว่าหลายเที่ยวมีหลายคนอยู่ถือแต่ว่าบ่ได้เงินเป็นยังเงินว่ากลับนี่แหละนะไม่ตี
ส่วนมากซื้อบ่กลับ
อืม
ดูอยู่เดะมันออกมาแล้วมันก็
อ่าฝันดีคักเด้
เออ
ฝันดีจนคิดว่าแม่นอีหลีพุ่นแม่แบกใส่บ่าย้านเขามาเบิ่งนำย้านคนมาเบิ่งอันนั้นย้านเด็กน้อยมันเหี่ยวมันหยังน่ะก็เลย
อืมเดี๋ยว ก็ อืม
บ่เอาออกมา
ครับเออฟันดีดอกขนาดมีโชคกันอยู่ ก็เอาขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันเด้อนะครับ เอาไปตุ้ยสรุป
สรุปว่าพ่อรีเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเด็กน้อยมาให้เพิ่น เพิ่นก็เลยอุ้มเข้าไปในบ้านไปนอนในมุ้งเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยถอดเสื้อผ้ามันออกทาแป้งทาหยังออกขาวจนพูนขาวคักเพิ่นว่า ก็อั่น เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นมักเก้าหนึ่ง ก็ลงให้บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่หมู่สาม ตัดให้ก็หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ แล้วก็เลขเบอร์รองเท้าเพิ่นสองห้า แล้วก็สิบสองสิบสองนี่มันฝันแรกเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักเลยเอามาลงให้นำอยู่ค่ะ
ฝันแรก เป็นสุดท้ายแล้วเนาะรัฐบาลไทยเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โชคๆมันมาเรื่ออาจจะไปเพียนบานมาแลกก็ได้ให้โชคให้มันกันสู่ผู้สู่คนนะครับสำหรับในทางพอลี่เพราะว่าไทยกับลาวเพลงเดียวกันได้หมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ออกมือเดียวกัน
อ่าโชคให้มันเด้อนะครับ
ค่ะ
อืมให้นั่นก็ตามล่าวต่อนะให้โชคให้มันกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันเด้อนะครับ
ค่ะ
คร
อืม
สวัสดีค่ะ
ับ
ให้ได้ทั้งไทยทั้งลาวสบายหัวเนี่ย
ค่ะ
เออแม่นแม่นแม่น
<laughs> หมานสองเด้งมาเลยนะครับโชคกันหมานครับ